แต่เมื่อ จิตมันออกจากความเป็นอย่างนั้นมาแล้ว มันก็กลับมาเป็นตัวเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนอย่างเดิม แล้วร่างกายที่มองเห็นว่ามันสลายตัวไปนั้นมันก็ยังอยู่อย่างเก่าหาได้สลายตัวไปไม่ เพราะฉะนั้นจึงยืนยันได้ว่านิมิตทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นกับผู้ภาวนาในขั้นต้นนี้ คือนิมิต ซึ่งจิตของเราปรุงเป็นภาพขึ้นมาเองต่างหาก ไม่ใช่เรื่องอื่นมาแสดงตัวให้เราเห็น แม้แต่ร่างกายที่ตายแล้วเน่าเปื่อยผุพังลงไปก็ตามไม่ใช่ร่างกายเป็นตัวแสดง แต่จิตตัวสังขารตัวปรุงนี่ต่างหาก ที่มันปรุงแต่งให้เป็นไปอย่างนั้น ทำไมมันจึงปรุงแต่งเพราะเราอยากรู้อยากเห็น อยากให้มันเป็นอย่างนั้น อันนี้มันเป็นอุปาทานเดิมที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าเราอยากจะรู้เห็นเป็นจริงอย่างนี้ ในเมื่อเราฝึกหัดจิตให้เป็นสมาธิมีสติปัญญาพอที่จะน้อมนึกสิ่งเหล่านั้นให้เป็นไปได้ ด้วยความแน่วแน่ เมื่อทำชำนิชำนาญแล้วมันก็ย่อมเป็นไปได้ตามที่เราต้องการ เราสร้างมโนภาพเหล่านั้นขึ้นมาทำไม ก็เพื่อเป็นอุบายจะสอนใจของเราให้มันรู้จริง รู้ว่าเราจะตายจริงตายแล้วมันจะต้องเน่าจริงเน่าแล้วมันจะต้องสลายตัวสาบสูญไปจริง เพื่อให้จิตมันรู้สึกสำนึก ว่า ความตายเนี่ย ใครจะเสียใจก็ตามไม่เสียใจก็ตามใครจะชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามใครจะยินดีก็ตามไม่ยินดีก็ตาม ในเมื่อถึงวาระที่เขาจะต้องมีอันเป็นไปเขาจะต้องไปตามกฎธรรมชาติของเขา พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาความตาย ก็เพื่อมุ่งประสงค์ที่จะให้ทุกคนยอมรับสภาพความเป็นจริง ว่าเราจะต้องตายกันจริงๆที่เรากลัวตาย กลัว ความเจ็บ กลัวความแก่ความตายอะไรต่างๆหมู่นี้ ที่เรากลัวก็เพราะว่า เรายังไม่รู้ซึ้งเห็นจริง ในเมื่อเราไม่รู้ซึ้งเห็นจริงเราก็ไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริง เมื่อเราไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงเราก็ยังปฏิเสธของจริงอยู่นั่นแหละ ตราบใดที่เรายังปฏิเสธของจริงเราก็เป็นทุกข์วันยั่งค่ำ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย เรามีจุดมุ่งประสงค์หนึ่งเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ ประการที่สอง เพื่อให้เกิดสติปัญญาซึ่งเกิดจากสมาธิเรียกว่าสมาธิปัญญา สมาธิปัญญานี่คือปัญญาที่เกิดจากจิตสงบเป็นสมาธิ สามารถที่จะบันดาลจิตให้เกิดความรู้ภูมิจิตภูมิธรรมเป็นลำดับ ซึ่งสุดแท้แต่สมถะผู้บำเพ็ญนั้น จะสามารถทำให้เป็นไปได้เพียงใดแค่ไหน การทำสมาธิโดยทั่วๆไปเราไม่จำเป็นจะต้องมีศีลก็ได้ แต่สมาธิของผู้ไม่มีศีลนั้นไม่เป็นไปเพื่อตรัสรู้มรรคผลนิพพาน เช่นสมาธิของนักไสยศาสตร์ เขาอาจจะบริกรรมภาวนาคาถาของเขาแล้ว สามารถปล่อยตะปูหรือทอบหนังบังฟันอะไรทำนองนั้นทำให้คนเจ็บคนไข้คนตายได้ อันนี้ก็คืออำนาจสมาธิ ถ้าสมาธิไม่มีแล้วหนังแผ่นโตๆเบ้อเร่อจะทอบลงมาให้มันเล็กนิดเดียวได้อย่างไร ตะปูซึ่งมันไม่มีจิตมีใจมีวิญญาณ แล้วจะไปปล่อยเข้าท้องเข้าไส้คนได้อย่างไรถ้าไม่มีสมาธิ แต่สมาธิที่เป็นไปเพื่อความทำลายเนี่ยมุ่งที่จะทำลายเนี่ย เป็นมิจฉาสมาธิ อย่างญาติโยมทั้งหลายที่พากันทำสมาธิภาวนาเนี่ย พอตั้งใจจะภาวนาลงไปแล้วสาธุสาธุข้าพเจ้าภาวนาแล้วพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยเบอร์มิจฉาสมาธิ ขอให้ข้าพเจ้ามีคนนิยมนับถือมากๆมิจฉาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นเพื่อมุ่งให้จิตสงบตั้งมั่นให้รู้จริงเห็นจริงภายในจิตในใจของตนเอง อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าใจของเราจิตของเรานี่มันเป็นอย่างไร มันเป็นคนขี้โลภขี้โกรธขี้หลงหรืออะไรก็แล้วแต่อ่านตัวเองให้มันออกนี่คือจุดที่เราจะต้องการรู้ รู้สิ่งภายนอกนั้นรู้มากมายก่ายกองสักเพียงใดก็ตามไม่เกิดประโยชน์สำหรับผู้รู้ ยิ่งรู้มากก็ยิ่งยากนาน ท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นท่านได้ทดสอบดูแล้ว ความรู้ ที่ท่านเคยทำมานั้น เช่นอย่างสมมติว่าทำสมาธิได้ดีแล้วเกิดมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆทำเครื่องรางของขลังก็วิเศษ สามารถรู้จนกระทั่งจิตใจของคน และบางทีสามารถที่จะ นึกภาวนาอยู่ที่กติแล้วจะนึกให้ใครเป็นอย่างไรอย่างไรก็ได้ แต่เสร็จแล้วยิ่งเก่งก็ยิ่งกิเลสตัวโตขึ้น ท่านจึงเห็นว่ามันไม่ถูกทาง เพราะฉะนั้น สมาธิที่จัดว่าเป็นสัมมาสมาธินั้น คือมุ่งตรงต่อสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ญายะปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริง สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติชอบยิ่ง ตามแนวทางแห่งสังฆคุณ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิ ทีนี้ตอนที่อาตมากล่าวว่าการทำสมาธิไม่จำเป็นจะต้องมีศีล สมาธิที่ไม่มีศีลเป็นหลักประกันนั้น เป็นมิจฉาสมาธิผู้ภาวนาแล้วมักจะกลายมีเกิดมีเป็นสัญญาวิปลาส นักภาวนาที่ภาวนาเก่งๆและบางทีเสียเสียสติสตังเป็นบ้าเป็นบอไปเพราะศีลไม่บริสุทธิ์ ถ้าหากว่ามีศีลบริสุทธิ์สะอาดดีแล้วภาวนาอย่างไรไม่เกิดความเห็นผิดสัญญาวิปลาสไม่มี เพราะศีลตัวเดียวเท่านั้นเป็นเครื่องประกันความบริสุทธิ์ของผู้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นสาธุชนผู้มุ่งที่จะ บำเพ็ญเพียรทางจิตเพื่อให้บรรลุมรรคผลกันจริงจัง จะต้องมั่นใจ หรือจะต้องตั้งใจให้แน่วแน่ว่าเราจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ตามขั้นภูมิของตัวเอง เพราะความเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์นั้นเป็นการตัดผลเพิ่มของกรรม อย่างเมื่อวานนี้เราอาจจะตบยุงอยู่หลายตัว แต่วันนี้เรามีศีล เราก็เลิกการฆ่าสัตว์ เมื่อเราเลิกการฆ่าสัตว์แล้วผลบาปที่จะเกิดจากการฆ่าสัตว์เป็นอันยุติตั้งแต่เวลาที่เราสมาทานศีลมา เพราะฉะนั้นศีลเนี่ย นอกจากจะเป็นขอบเขตของการใช้กิเลสของคนแล้ว ยังเป็นหลักประกันความบริสุทธิ์เป็นการตัดผลเพิ่มของบาป คนเรานี่สามารถที่จะคิดได้ทั้งดีและชั่ว แต่เมื่อเราคิดดี เราทำดีนั่นเป็นผลดีแต่ถ้าเราคิดชั่วแล้วทำชั่วด้วยอันนั้นเป็นผลเสียหาย ไอ้เรื่องของของความคิดนี้เราห้ามไม่ได้ เพราะมันคิดมาเสียจนเป็นนิสัยประจำสันดานแล้ว แต่เมื่อเราคิดแล้วเราก็นึกถึงศีลที่เราสมาทาน คิดจะฆ่านึกถึงปาณาติบาต คิดจะลัก นึกถึงอทินนาทาน คิดว่าจะละเมิดข้อไหนนึกถึงศีลข้อนั้น แล้วเราก็ไม่ทำลงไปเป็นการว่ายุติการทำความชั่วทางกายทางวาจาเสียที ในเมื่อเราไม่มีการทำชั่วทางกายทางวาจา ผลวิบากที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นเรียกว่า เป็นบาปกรรมที่เราจะต้องตามไปรับผลสนองนั้นย่อมเป็นอันสิ้นสุดลงเพียงแค่นั้น ส่วนของเก่านั้นปล่อยให้มันมีอยู่อย่างนั้น แล้วเราก็ทำความดีใหม่เรื่อยไป เมื่อความชั่วที่เราไม่ได้ทำนั้นมันห่างกันไปนานๆเข้า จิตใจของเรามันก็ไม่นึกถึงบ่อยนัก มันก็ห่างจากความชั่วที่มีอยู่ เป็นโอกาสที่จะให้เราทำดีทำดีทำดีเรื่อยๆไป การทำดีเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการภาวนาเนี่ย ถ้าหากใครไม่สามารถที่จะเข้าใจในเหตุผลอะไรต่างๆก็ทำไปเถอะ ทำไปอย่างที่ท่านอาจารย์เสาว่าภาวนาพุทโธสิ ในเมื่อตั้งใจภาวนาพุทโธอย่างจริงจังแล้วอย่าไปกลัวว่าจิตมันจะไม่สงบ อย่าไปกลัวว่าวิปัสสนากรรมฐานมันจะไม่เกิดขึ้น ขอให้มันมีสมถะกันเอาไว้ก่อนอย่าไปกลัวสิ่งที่เรายังไม่มี ถ้าหากสมมติว่าเราจะหาเงินหาทองให้มันร่ำรวยแต่เรากลัวเป็นเศรษฐีเมื่อไหร่มันจะได้เป็นสักที ทีนี้เราจะภาวนาให้จิตสงบกลัวแต่ว่าเราจะไปติดสมถะทั้งๆที่จิตของเราไม่เคยผ่านสมถะเลยแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงสมาธิสมถะกันสักที เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวขอให้ทำจริง เอ่อ <coughs> นอกจากที่จะกล่าวถึงเรื่องการทำสมาธิตามแบบของท่านอาจารย์เสาแล้วอาตมาใคร่จะแทรกแทรกอะไรเข้ามาพอเป็นเครื่องพิจารณา สำหรับท่านบางท่านอาจจะมีความสนใจ ไอ้เรื่องที่ ท่านทั้งหลายอาจจะมีความสงสัยอยู่มากอย่างมากทีเดียว ก็คือเรื่องมโนมยิทธิ เอามาพูดกันเรื่องมโนมยิทธิ แต่ว่ามโนมยิทธิคืออะไรนั้นอาตมาจะไม่ขออธิบาย เพราะความเข้าใจในเรื่องมโนมยิทธิขอออกตัวว่ายังไม่เข้าใจ แต่วิธีการที่จะทำให้คนไปดูนรกดูสวรรค์ได้นั้น เข้าใจและเคยทำมาแล้ว และบางทีอาจจะทดลองดูก็ได้ แต่สำหรับวันนี้เวลาไม่พอไม่ทดลอง วิธีการไปดูนรกดูสวรรค์ นั้นเขามีไปกันได้หลายวิธี หนึ่งภาวนาพุทโธแล้วน้อมใจไปดูนรกดูสวรรค์ เมื่อจิตสงบลงเป็นอุปจารสมาธิตามที่กล่าวแล้วไปดูนรกดูสวรรค์ได้ ประการที่สองภาวนาคาถาพระเจ้าเปิดโลก ประการที่สามภาวนาคาถาปลุกพระคือนมะพะทะ ประการที่สี่ใช้วิธีการสะกดจิตแบบชาวตะวันตกเขาใช้ สามารถที่จะ ส่งคนไปดูนรกดูสวรรค์ได้ ถ้าหากบรรดาท่านที่นั่งฟังเทศอยู่นี่ถ้ารู้จักวิธีการทำเพียงนิดเดียว ท่านสามารถที่จะควบคุมคนนั่งไปดูนรกดูสวรรค์ได้ แต่เมื่อเรายังไม่รู้จักวิธีการที่จะทำคนให้ไปดูนรกดูสวรรค์ได้ เราไม่รู้วิธีการและไม่รู้ข้อเท็จจริง เราอาจจะ เห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์ อาตมาจะขอแนะวิธีการเอาไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ทดสอบมาแล้ว วิธีการไปดูนรกดูสวรรค์ด้วยการภาวนาคาถาพระเจ้าเปิดโลก คาถานั้นมีอยู่ว่า ท่านผู้มีเทปอาจจะไม่ลำบากในการจดจำ วิธีการในเบื้องต้น ให้หาดอกไม้คู่หนึ่ง เทียนคู่หนึ่ง เอามาเสกด้วยคาถาพระเจ้าเปิดโลก แล้วนำผู้ที่จะให้นั่งภาวนานั้นไหว้พระอรหัง สวากขาโตสุปฏิปันโนนำว่านะโมตัสสะ แล้วก็เอาดอกไม้ใส่มือให้เขาประนมเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็บอกเขาว่า พุทโธทีปังกะโลโลกะทีปังอากาสะกะสินังวิโสทยิ ธัมโมทีปังกะโลโลกะทีปังอากาสะกะสินังวิโสทยิ สังโฆทีปังกะโลโลกะทีปังอากาสะกะสินังวิโสทยิ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเป็นดวงประทีปแก้วสองโลก ขอจงโปรดส่องสว่างทางนรกทางสวรรค์ให้ข้าพเจ้าเห็นจริงแจ่มแจ้งในกาลบัดนี้ด้วยเถิด แล้วก็ให้คนถือดอกไม้บริกรรมภาวนา ถ้าจะให้ไปดูสวรรค์ก็ให้ภาวนาว่าสวรรค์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  แล้วก็คอยสังเกตดูว่าคนภาวนานั้นมีอาการสั่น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 ขึ้น พอสั่นขึ้นแล้วแสดงว่าจิตของเขานี่กำลังเริ่มสงบมีอาการเคลิ้มเคลิ้ม แล้วเราก็สั่งออกคำสั่งได้ทันที ว่าทำใจให้อ่อนๆทำใจให้สว่าง แล้วก็ มองไปไกลๆ ถ้าเห็นเทวดาให้เทวดาพาไปดูสวรรค์ ถามทางเขาไป ทีนี้ในเมื่อเขาเห็นเทวดาแล้วเขาจะบอกกับเราว่าเห็นแล้วเอ้าขอไปกับเทวดา แล้วเทวดาจะพาไป ในขณะที่เขาไปนั่นแสดงอาการไปเขาจะสั่นแรงขึ้น ถ้าไปเร็วก็ยิ่งสั่นแรง ถ้าเดินไปธรรมดาก็สั่นธรรมดาธรรมดานี่ถ้าเหาะไปเขาจะกางปีกออกทำท่าเหาะ อันนี้ไปทดลองดูได้ และอีกวิธีหนึ่งนั้น อันนั้นเป็นวิธีสะกดจิตแบบฝรั่ง อันนี้จับเด็กมาเด็กประมาณสักอายุสิบสองขวบถึงสิบห้าขวบ หรือจะเป็นใครก็ได้ เอามาแล้วก็มาบอกเขาว่า บัดนี้ ฉันจะสะกดเจ้าให้ไปดูนรกดูสวรรค์ ถ้ามีอะไรที่มีแสงมีเงา มีเงาสะท้อน ก็เอายื่นใส่มือให้เขา บอกว่านี่ของวิเศษ ให้เจ้ามองดูของสิ่งนี้ แล้วจะมองดูของสิ่งนี้แล้วเจ้าจะนอนหลับ แล้วก็บอกให้เขาหลับหลับสลับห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 ลับ พอสังเกตดูตาหนังตาก็หนักลงหนักลงหนักลง แล้วทีนี้เราก็โบกมือบอกให้เขาหลับเอานอนหลับซะ พอเขาหลับตาแล้วปล่อยให้เขาหลับอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ไปบอกกับเขาว่า บัดนี้ฉันจะสะกดเจ้าให้ไปดูนรกดูสวรรค์ ฉันจะปลุกเสกเจ้าให้เป็นผู้มีฤทธิ์มีอิทธิพลสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ สามารถจะไปไหนมาไหนได้ทุกหนทุกแห่ง ตามที่ฉันจะสั่งให้เจ้าไป เอาเจ้าไปดูนรกได้ นรกอยู่ทางทิศโน้นมองไปไกลๆแล้วเจ้าจะเห็นนรก เจ้าเห็นอะไรแล้วเจ้าพูดกับฉันได้บอกฉันได้ พอเขาไปเห็นแล้วเขาจะบอกว่าโอ้เห็นแล้ว ยมพบาลมีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นสัตว์นรกมีรูปร่างอย่างนี้หม้อนรกใหญ่ขนาดโน้นขนาดนี้เขาจะเล่าให้เราฟังทันที อันนี้คือวิธีการไปดูนรกดูสวรรค์ ใครจะว่าเป็นมิถิหรือไม่ อาตมาไม่สนใจ แต่ถ้าใครสามารถทำได้ดี อย่าไปตำหนิท่านผู้ที่ท่านทำได้ ในฐานะที่เรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงอย่าไปตัดสินว่าของใครผิดของใครถูก อันนี้อาตมาเป็นห่วง อย่างมีครูบาอาจารย์บางท่านที่ท่านทำอยู่ในปัจจุบันนี้ เราต้องพยายามพิจารณาให้ความเป็นธรรมแก่ท่านผู้ทำการศึกษานี่ไม่ว่าทางโลกทางศาสนาเรามีโสตศึกษาทัศนศึกษา การเทศว่านรกเป็นอย่างนั้นสัตว์นรกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สวรรค์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เทวดามีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เป็นโสตศึกษาเป็นแต่เพียงได้ยินได้ฟัง แต่ถ้าใครสามารถสะกดจิตคนให้ไปดูหน้าเทวดาดูหน้าสัตว์นรกได้เป็นดีวิเศษ ได้ทั้งโสตศึกษาทัศนศึกษา ที่ว่าได้นั่นคือได้อย่างไร คนที่ไปเห็นสัตว์นรกตกนรกอยู่ในนรกเนี่ย มันเป็นสิ่งสถานที่ทรมานเหลือเกิน ไปเห็นแล้วอยู่ในสภาพที่น่ารำคาญน่าเบื่อ เพราะมันทุกข์จริงๆ ทีนี้เสร็จแล้วเขาก็ไปรู้ว่าสัตว์ที่มาตกนรกนี่ทำบาปอะไร พอเขารู้แล้วว่าทำบาปอย่างนี้มาตกนรก พอเขากลับมาแล้วทีนี้เขาก็กลัวบาปเขาไม่ทำบาป ทีนี้คนที่ไปเห็นเทวดาเห็นวิมานสมบัติของเทวดาแล้ว อยากเป็นเทวดาอยากได้สมบัติของเทวดากลับมาแล้วก็ทำบุญนี่คือผลที่จะจะจะพึงได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุบายสอนคนให้รู้จักศีลรู้จักธรรมให้รู้จักทำบุญสุนทาน อย่างอาตมามาเทศให้ท่านทั้งหลายฟังนี่ว่าทำสมาธิแล้วจิตเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอาตมาก็ไม่สามารถที่จะจิต ของอาตมาออกไปให้ญาติโยมดูได้ และบางครั้งญาติโยมบางคนก็อาจจะไม่เคยผ่านความเป็นสมาธิมา เราก็ได้ยินได้ฟังแต่เสียงพูดก็ได้แต่โสตศึกษาส่วนทัศนศึกษานั้นเรายังไม่ได้เพราะเรายังไม่เป็นสมาธิ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือการสอนธรรมนี่แล้วแต่อุบาย การทำให้คนไปดูนรกดูสวรรค์ได้นี่ขอยืนยันว่าเป็นของดีใครสามารถที่จะทำได้เชิญเถอะ บางทีอาจจะทำให้พวกเด็กๆนะเชื่อว่านรกสวรรค์มีบ้าง คนทุกวันนี้ส่วนมากไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มี เพราะฉะนั้นถ้าใครหยิบเอานรกมาตีแผ่ให้เขาดูได้เชิญเลย จะเป็นประโยชน์แก่สังคมไม่น้อยทีเดียว สำหรับการกล่าวธรรมะพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของบรรดาท่านผู้ฟัง ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา การพูดมากก็โกหกมากการพูดมากก็ผิดพลาดมากดังนั้นอะไรที่มีความผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่อง อาตมะ ก็ถือโอกาสนี้ขออภัยท่านผู้ฟังด้วย ถ้าหากว่าสิ่งใดพอที่จะเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติก็ให้น้อมไปพินิจพิจารณา แล้วก็พยายามภาคเพียรปฏิบัติตามบางทีก็จะเกิดผลแก่ท่านผู้ปฏิบัติบ้างตามสมควร ในท้ายที่สุดนี้โดยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ จงช่วยเป็นสื่อดลบันดาลจิตใจของทุกท่านให้ดำเนินเข้าไปสู่ ความตั้งมั่นเป็นสมาธิมีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง สามารถที่จะ ละกิเลสอันเป็นสิ่งซึ่งเป็นข้าศึกรบกวนความสุขภายในจิตใจ ให้จิตใจบรรลุความสงบสว่าง และบรรลุผลสำเร็จคือมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ เพราะองค์ประกอบของการทำสมาธินี่ ในเมื่อสมาธิเริ่มเกิดขึ้นเท่านั้นแหละกายก็เบาจิตก็เบา ถ้าสมาธิอันใดนี่เรานั่งสมาธิอยู่ตลอดคืนย่างรุ่งตลอดวันย่างค่ำ ในเมื่อออกจากสมาธิมาแล้วเมื่อยยังก็วิ่งมาตั้งหลายกิโลกิโลเนี่ยนั่นใช่ไม่ได้ ออกมาแล้วต้องเบา นั่งสมาธิไปดูนรกดูสวรรค์อะไรพวกหมู่นี้อยู่ในลักษณะของการสะกดจิต การสะกดจิตมีหลายแบบ สะกดด้วยคาถาอาคม สะกดด้วยอาถรรพ์ของวิชา ถ้าญาติโยมอยากจะเป็นนักสมาธิที่ถูกต้องอย่างดีนั้น เวลาเรียนสมาธิอย่าไปขึ้นครูกรรมฐาน ถ้าเขินไปขึ้นครูกรรมฐานแล้วจะมีอาถรรพ์ครอบเหมือนกันกับเรียนมนต์ไสยศาสตร์ ภาวนาแล้วจิตจะไม่เป็นตัวของตัว คล้ายๆกับถูกอำนาจอย่างใดอย่างหนึ่ง ข่มหรือสะกดให้เป็นไป พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรืออารมณ์ของกรรมฐานที่เราใช้เป็นคู่ของใจนี่เป็นแต่เพียงเป็นสื่อสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่มีอำนาจเหนือจิต เช่นอย่างพุทโธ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 ก็เป็นแต่เพียงสื่อเป็นเหยื่อล่อจิตให้อยู่กับสิ่งนั้นได้มากๆเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อจิตมันอยู่ที่ของมันแล้วเป็นตัวของตัวเองแล้ว เขาก็ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร เขาจะไปเหนือล่องใต้เขาก็ไปโดยลำพังเขาเอง ถ้าจิตยังต้องมีที่พึ่งมีที่อาศัยอยู่แล้วอันนั้นมันยังไม่ถึงขั้นแห่งความเป็นจริง ในตอนบรรยาย อาตมาได้ออกตัวว่า เรื่องมโนมยิทธินี้ยังไม่เข้าใจ ยังไม่ชำนิชำนาญ แต่จะเอาประสบการณ์ซึ่งเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจมาเล่าสู่ฟัง บางทีอาจจะพอเปรียบเทียบกันได้บ้าง คือในบางครั้ง เมื่อนั่งสมาธิเข้าไปแล้ว เมื่อจิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิในขณะที่ กระแสจิตยังส่งออกไปข้างนอกได้อยู่ ในบางครั้งก็ส่งกระแสจิตไปไปดูโน่นดูนี่ แต่ในลักษณะที่ส่งกระแสจิตไปนั้นไม่ได้ปรากฏว่าตัวคือร่างกายนี่ไปด้วย ไปแต่ความรู้สึก ทีนี้กระแสของจิตนั้นมันไปถึงที่ไหน มันก็ไปเกิดสว่างอยู่ในบริเวณนั้น อะไรที่มีอยู่ในที่นั่นมันมองเห็นได้หมด บางครั้งเผลอๆมันวิ่งเข้าไปตรวจดูในบ้านในช่องคนว่าเขาจะนอนกันอยู่อย่างไรอย่างนี้มันก็เคยมี แต่แล้วมันก็ไปเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านคน เขามีอะไรอะไรก็เห็นหมดแต่ว่าตัวไม่ได้เดินไปด้วย อันนี้จะพอนึกว่าพอเปรียบเทียบได้หรือมั้งว่าคือมโนมยิทธิส่วนหนึ่งเหมือนกัน แต่มโนมยิทธิชนิดที่ว่าไปดูนรกดูสวรรค์นี่ ถ้าใครทำได้แล้วก็จะถือว่าเป็นมโนมยิทธิ ก็พอที่จะเป็นเครื่องเปรียบเทียบได้เป็นแนวทางได้ เมื่อผู้ทำได้นั้นฝึกชำนิชำนาญขึ้นมาแล้ว จิตของเขาก็อาจจะพ้นจากภาวะที่ถูกสะกดไปเอง แล้วจะกลายความเป็นเป็นเป็น เป็นสมรรถภาพของจิตที่ฝึกชำนิชำนาญแล้ว เช่นอย่างการภาวนาเนี่ย <coughs> จะภาวนาแบบไหนก็ตาม ถ้าอาจารย์สามารถสะกดจิตจิตให้ดำเนินตามองค์ฌานได้ มันก็เป็นปัจจัยให้ผู้ปฏิบัตินั้น เกิดความศรัทธาเชื่อมั่น แล้วอยากทำ แม้สิ่งนั้นจะเป็นไปโดยถูกอำนาจสิ่งหนึ่งบังคับไปก็ตาม แต่ปัญหาสำคัญขอให้ผู้นำนั้นนำลูกศิษย์ไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อถูกบังคับถูกนำบ่อยๆเข้า ความชินชำนาญในการปฏิบัติมันก็ค่อยเกิดขึ้นมาเอง แล้วพลังจิตของผู้ภาวนานั้น ก็จะเริ่มเป็นตัวของตัวขึ้นมาทีละน้อยละน้อย แล้วในที่สุดจะเป็นจิตที่เป็นอิสระ สามารถปฏิวัติตัวไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้ ไปถือคติว่า ถ้าใครสามารถภาวนาให้มีจิตเป็นสมาธิรู้ธรรมเห็นธรรมอยู่ในบ้านของตัวเอง จะมีพระปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้านทุกวัน ถ้าใครภาวนาทำจิตให้สงบได้รู้ธรรมเห็นธรรมได้อยู่ภายในบ้าน จะมีคุณค่าดียิ่งกว่านิมนต์พระไปสวดมนต์ตั้งหมื่นหมื่นองค์ แนะนำให้เขาทำอย่างนี้ เพื่อแก้ปัญหาว่าไม่มีเวลาจะไปวัด จึงอยากจะให้ทุกท่านสร้างวัดขึ้นภายในห้องนอนของตัวเอง ทีนี้บางคนเขาก็คัดค้านว่าท่านไปสอนคนให้เขาทำอย่างนั้น เผื่อเขาได้รับความสบายภายในบ้านเขาแล้วเขาไม่มาทำบุญกับท่านท่านจะไม่อดเลย อาตมาบอกว่าไม่มีทาง ยิ่งจะมากขึ้นกว่าเก่า หลังจากจากที่ไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็แผ่เมตตาใช่ การแผ่เมตตานั้นเราจะนึกว่า สัตว์ผู้มีชีวิตซึ่งเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นจงเป็นผู้มีสุขกายสุขใจเถิดแค่นี้ก็เป็นการแผ่เมตตาแล้ว พอหลังจากนั้นก็นึกในใจว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วก็กำหนดรู้ลงที่จิต นึกในใจว่าพุทโธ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 อยู่ในจิตอย่างนั้นแหละ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนึกพุทโธได้ตลอดเวลา สวดมนต์นี่ เราจะได้สวดได้เพียงใดแค่ไหนไม่สำคัญ แม้จะได้แต่เพียงนะโมตัสสะภะคะวะโตจบเพียงแค่นั้นก็สวดอยู่เพียงแค่นั้นแหละ แล้วก็สวดด้วยความมั่นใจ เป็นอุบายสำหรับอบรมจิตใจเป็นอุบายกระตุ้นความรู้สึก ให้มีความตั้งมั่น ลงในคุณความดี ทีนี้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็คือคุณธรรม อย่าไปน้อยอกน้อยใจผู้ที่ท่องสวดมนต์ได้ไม่มากเลยอย่าไปน้อยใจ ถ้าจำอะไรไม่ได้ก็พุทโธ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 ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอเพียงคำเดียวเท่านั้นใช้ได้ แม้แต่การพิจารณาธรรมก็เหมือนกัน <coughs> เช่นอย่างพิจารณาอาการสามสิบสองนี่ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไล่ไปจนมันครบหมดทุกอาการ จะเพ่งดูเพียงกระดูกหัวแม่มืออันเดียวนี่ให้มันมองเห็นชัดจิตเป็นสมาธิขึ้นมาได้ใช่ได้ อันเดียวนี่แหละมันจะเป็นได้ทั้งสมถะวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าจิตมันมองเห็นว่าหัวแม่มือนี่เป็นหัวแค่นี้มันก็เป็นสมถะกรรมฐาน ถ้ามันว่าหัวแม่มือนี่ทำไมคดคดเคี้ยวเคี้ยวเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแปลงอะไรได้กระดิกได้มันก็เป็นวิปัสสนากรรมฐานแล้ว อย่าไปคิดอะไรให้มันยุ่งนัก ก็ขอจบลงแค่นี้